วิธีการกินพิซซ่านะคะ ก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะถือประมาณนี้นะคะ อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ N T Life in Italy นะคะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะมาทานพิซซ่ากันค่ะ พอดีว่าเมื่อวานเย็นนี้นะคะแม่นุชกับครอบครัวนะคะก็สั่งพิซซ่ามาทานนะคะที่บ้านเนาะเป็นพิซซ่าเดลิเวอรี่นะคะแล้วมันก็ยังเหลืออยู่นะคะแม่นุชก็เลยแบบว่าเออวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ มาอุ่นพิซซ่าทานกันดีกว่านะคะ อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับพิซซ่าอิตาลีนะคะเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมีแหล่งกำเนิดมาจากเมืองอะไรนะคะ ถ้าใครรู้นะคะ รีบคอมเมนต์มาใต้คลิปกันเลยนะคะอ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว วันนี้นะคะแม่นุชจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าพิซซ่านะคะพิซซ่าอิตาลีนะคะดั้งเดิมเลยเนี่ยมันเริ่มมาจากนะคะเมืองนาโปลีนั่นเองค่ะเมืองเนเปิลนะคะในภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าในภาษาอิตาเลียนนะคะเขาเรียกว่าเมืองนาโปลีนะคะนาโปลีก็จะเป็นเมืองทางตอนใต้นะคะของอิตาลีนะคะถ้าเกิดว่าดูนะคะรองเท้าบูทนะคะมันก็จะอยู่เหมือนกับช่วงกลางๆรองเท้าบูทลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะก็จะเป็นเมืองนาเนเปิลนะคะหรือนาโปลีนั่นเองค่ะเป็นแหล่งกำเนิดพิซซ่านะคะซึ่งพิซซ่าหน้าดั้งเดิมของเขานะคะก็มีแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะคะนั่นก็คือซอสมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศที่ไม่ใช่ ketchup นะคะเป็นมะเขือเทศนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นมะเขือเทศลูกๆเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาแปรรูปเอามาอยู่ในกระป๋องนะคะเราก็นำตัวนั้นเนี่ยแหละค่ะคือมันเป็นเนื้อมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็เอามาทานะคะบนแป้งพิซซ่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวชีสนะคะชีสมอสซาเรลล่านะคะก็จะได้พิซซ่าหน้ามาการิต้าออกมานะคะซึ่งที่บ้านของแม่นุชเนี่ยก็จะชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับหน้ามาการิต้านะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่แม่นุชเหลืออยู่เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าเห็ดนะคะหน้าฟุงกี้นะคะ คือตัวนี้ลูกสาวชอบมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ย คนอิตาลีนะคะเวลาเขาทานพิซซ่าเนี่ยเขาจะสั่งกันคนละหนึ่งถาดนะคะก็คือก็คือเหมือนว่าเป็นอาหารหนึ่งจานสำหรับหนึ่งคนนั่นเองค่ะแต่ว่าแม่นุชเนี่ยเวลาไปร้านอาหารหรืออะไรนะคะสั่งพิซซ่าเนี่ยก็คือไม่เคยกินหมดสักทีนะคะกินได้แค่ครึ่งหนึ่งของของถาดเท่านั้นเองนะคะก็เรียกได้ว่าทานได้น้อยมากๆเลยนะคะแต่ว่าเวลาสั่งมาที่บ้านเนี่ยแม่นุชก็จะรวมไปกับเด็กๆด้วยนะคะก็คือง่ายๆว่าเด็กสั่ง หน้าอะไรนะคะแม่นุชก็จะทานหน้านั้นนะคะเพราะว่ามัน <laughs> มันจะเหลือนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็หน้าฟุงกี้นะคะลูกสาวแม่นุชชอบทานนะคะก็สั่งแล้วก็เหลือมาครึ่งถาดนะคะซึ่งสามีแม่นุชก็ทานไปแล้วชิ้นหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งซึ่งแม่นุชกำลังจะอุ่นทานนะคะส่วนพิซซ่านะคะถ้าเกิดว่าเราค้างคืนไว้นะคะแล้วนำมาอุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอร่อยยิ่งกว่ามันแบบ สดๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ออกมาจากเตาใหม่ๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงที่ในข้ามคืนหนึ่งคืนนะคะ ก็จะได้พิซซ่านะคะ อุ่นแล้วก็คือน่าทานมากๆเลยนะคะ มันอร่อยเนื้อมันกำลังดีมันนิ่มนะคะ ส่วนวิธีการอุ่นนะคะ ให้อุ่นบนกระทะนะคะ กระทะธรรมดาเลยบนเตาธรรมดาเลยนะคะ ไม่แนะนำนะคะให้อุ่นในในไมโครเวฟนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อของพิซซ่านั้นแข็งนะคะ แล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะคะ ก็ใช้กับกระทะเราเนี่ยแหละค่ะ ก็อุ่นให้มันร้อนๆนะคะ ก็ทานได้เลยละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะแม่นุชก็นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับพิซซ่านะคะพิซซ่าอิตาลีนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีคำถามอยากจะถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับพิซซ่านะคะ เพราะว่าเคยมีคนถามนะคะ ว่าทำไมพิซซ่าที่อิตาลีไม่มีหน้าฮาวายเอียนหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไม่ต้องบอกก่อนนะคะ พิซซ่าที่เมืองไทย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะทานพิซซ่าอิตาลีที่มีรสชาติ คล้ายคลึงนะคะกับประเทศอิตาลีเนี่ยแม่นุชก็แนะนำนะคะมันน่าจะชื่อว่าสกูซี่หรือเปล่านะคะพิซซ่าสกูซี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนผ่านหูผ่านตานะคะก็ลองลอง search ดูนะคะไม่ไม่รู้จักเอาเป็นว่าถ้าอยากทานอาหารอิตาเลียนนะคะหรือพิซซ่าอิตาเลียนนะคะลองไปสั่งที่ร้านสกูซี่ดูค่ะส่วนร้านอื่นๆแม่นุชก็แนะนำว่าให้ไปที่ร้านอาหารอิตาเลียนเลยนะคะก็ จะได้พิซซ่าที่เป็น original แน่นอนค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะแม่นุชก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แม่นุชขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นุชก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทานอาหารให้อร่อยกันนะคะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้แม่นุชขอลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ ส่วนวิธีการกินพิซซ่านะคะก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็จะถือประมาณนี้นะคะแล้วก็